ครับวันนี้ก็เก้าพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ มาสูบน้ำออกจากนาข้าวนะครับใส่เครื่องเสร็จใส่สายพานนะครับ แล้วปรับตึงสายพานนะครับ ตัวนี้ท่อหน้า 5 ยาว ยี่สิบสอง ฟุตครับ เป็นท่อรอบช้านะครับ แต่ก่อนก็ใช้รถไถเดินตามดึงนะครับ สูบน้ำออกรอรถเกี่ยวนะครับ เปิดสวิตช์เสร็จแล้วก็สตาร์ทใช้งานได้เลยครับ ตัวนี้ยังไม่ได้แตะคันเร่งนะครับ แต่น้ำมาแล้วนะครับ ก็ใกล้สิ้นสุดแล้วนะครับ ฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับสำหรับใครที่สนใจแท่นวางเครื่องของช่างต้นบุรีรัมย์นะครับ ก็โทรหรือแอดไลน์ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก เก้า แปด สาม หก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ได้นะครับ สอบถามข้อมูลการใช้งานได้ครับ เดินเครื่องรอบเบาๆครับ ขอให้มีน้ำยังไงก็เต็มท่อครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆครับ สงสัยหรือติดปัญหาตรงไหนก็โทรมาสอบถามกันได้ครับ ก็จะพยายามถ่ายให้เห็นทุกมุมของเครื่องนะครับ แต่ก่อนเครื่องตัวนี้ผมใช้ชนปั๊มหอยโข่งสามนิ้วนะครับ แบบว่าสูบทั้งวันก็ไม่แห้งครับ พอมาเจอตัวนี้นะครับ สองถึงสาม ชั่วโมงเรียบร้อยครับ คือมันก็ประหยัดเวลาแล้วแล้วมันก็ไม่น่าเบื่อนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ